สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ ปอจะมาแต่งตัวละครนะคะในเกมซากุระเนี่ยให้เหมือนกับผีนะคะที่อยู่ในเรื่องของจุนจินะคะการ์ตูนเรื่องนี้นะคะเขามีหลายตอนค่ะ แล้วก็มีแต่เรื่องน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะคะ คิดว่าน่าจะมีคนเคยดูบ้างนะ หรือผู้หญิงคนนี้เนี่ยทุกคนนะคะอาจจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะ นี่เลยค่ะโทมิเอะนะคะ คือโทมิเอะเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะคะ ที่ปอก็ชอบเหมือนกันนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยยังนึกไม่ออกนะคะ เดี๋ยวปอจะขึ้นรูปไปให้ก็แล้วกันนะคะ วันนี้เนี่ยปอก็เลยมาทำที่คาดผมนะคะ ให้น้องโมเอะจังนะคะ เห็นไหมคะว่าเราเนี่ยมีทรงผมแล้วก็ที่คาดผมนะคะ เหมือนกับโทมิเอะมากๆเลยนะอ่ะเอาล่ะ ทุกคนถามว่าพี่ปอ แล้ววันนี้นะคะ ผีที่ปอจะมาแต่งก็คือเป็นผีบอลลูนค่ะ คือในรูปเนี่ยจะเป็นหัวใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่มีตัวนะคะ ทุกคนมันคือบอลลูนหัวโตนะคะ ไม่รู้ว่าปอเนี่ยจะทำออกมาได้เหมือนกับในการ์ตูนหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันเนาะมาฮะ มาเริ่มกันเลยนะ วิธีนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ มาฮะ เรามาทำพร้อมๆกันเลย อันดับแรกนะคะก็เราเนี่ยต้องการล้างโคลนเนาะก็คือกดเลยค่ะ แค่นี้นะ ปล่อยแล้วก็จับมือล้างโคลนนะคะ จากนั้นนะคะก็เก็บร่างเลยค่ะ นี่แค่นี้เลยนะคะ แล้วเราก็สลับตัวมาที่ผู้หญิงเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามีโทมิเอะนะคะ2คนแล้วค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยเอาแต่มองผู้ชายนะคะ นี่หล่อนแกต้องมองฉันไม่ใช่เหรอฮะ แกมองใครเนี่ย จากนั้นนะคะก็กดคุยเลยค่ะทำความรู้จักนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็มาที่เฟอร์นิเจอร์นะคะทุกคนนี่เลยฮะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องการใช้พรมสีเขียวนะคะ นี่เธอช่วยนั่งตามฉันหน่อยได้ไหมอะเพื่อนอะนั่งเลยค่ะสูนั่งสินั่ง อย่างนั้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เก็บพรมของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้แค่ของนางนี่คนเดียวนะคะ ทีนี้นะคะก็จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยเล็กลงนะคะ ก็ปรับเลยค่ะ เอาให้เล็กที่สุดนะคะ เล็กอีก นี่อันนี้คือแบบว่ากระจิ๋วหลิวเลยค่ะ อย่าลืมให้เขานะคะขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะก็กดออกจากหน้านี้จ้ะ จากนั้นนะคะก็หามุมกดคุยค่ะ ให้ขึ้นปุ่มคุยแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็มาที่ edit นะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะมาทำให้นางเนี่ยตัวใหญ่ เอ้ย ไม่สิ ร่างเล็กแต่ว่าหัวใหญ่นะคะ ให้เรามาคำว่าไอเทมค่ะ แล้วก็มาที่คำว่าหัวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ ติ๊กเลยค่ะ ปึ้ง แค่นี้นะ แล้วก็ติ๊กคำว่าคูณ 5 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการขยายหัวของเขาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้นะคะ หัวของนางเนี่ยกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ โทมิเอะกำลังขยายหัวค่ะ เอาอีก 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 เอาอีกจ้า อุ้ยดูดิ น่ากลัวปะเอาจริงๆนะ การทำแบบนี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นกระสือก็ได้นะคะทุกคน คือแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเอาใหญ่หรือว่าจะเอาประมาณไหนนะคะ ทุกคนแต่ว่าปอนเนี่ยจะเอาไม่ค่อยใหญ่มากก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันจะทำยากเกินไปเนาะใหญ่อีกค่ะ อันเนี้ยยังเล็กอยู่เลยนะคะว้ายทุกคนปอว่าประมาณนี้โอเคแล้วไหม เนาะเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะต้องใช้ความมือไวค่ะ เพราะว่าเราจะต้องกดอุ้มแล้วก็กดคุยให้ทันนะคะ ดูนะ อุ้มปุ๊บนี่ต้องแบบนี้เลยค่ะ คือต้องไวอะทุกคนอะทีนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังอุ้มเขาอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะมาปรับให้หัวเนี่ยมันหันมาทางนี้เนาะดูนะเฮ้ยมาแล้วทุกคนดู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 เอาแล้วเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะเราก็แค่ปรับให้มันตรงกับตำแหน่งหัวเรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวดูนะ อันนี้คือยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ ก็จะมาปรับเนาะปรับซ้าย ปรับขวาได้ตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้คือไม่ค่อยตรงเนาะก็จะมาให้มันตรงๆเด้อทุกคนว่ามันเริ่มเหมือนกับในการ์ตูนหรือยังคะปอว่ามันมีความคล้ายๆอยู่เนาะน่ากลัวชะมัดเลยอะทีนี้นะคะ เดี๋ยวปอจะมาเพิ่มความน่ากลัวค่ะ เพราะว่าเราสามารถนะคะ ปรับสีหน้าของตัวละครได้ค่ะ เดี๋ยวดูนะเฮ้ยดูดิน่ากลัวไหม แล้วก็จะมาทำปากอ้ายปากน่ากลัวมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะ แต่ว่าเราจะเอาปากไหนดีอะอันนี้คือแบบว่าดูแบ๊วไปเลยอะ <laughs> ดูน่ารักไปเลยเนาะ อันนี้คือเป็นผีปากจูนะคะ แต่ว่าเราต้องการความน่ากลัวเนาะ คือตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ปอจะมาใช้หน้านี้ค่ะ เพราะว่าหน้านี้เนี่ยมีความคล้ายๆกับโทมิเอะมากๆเลยนะคะ แอบน่ากลัวอยู่นะ หรือว่าเราจะเอาหน้าค้ำออกดีอะเราจะมาทำให้โทมิเอะนะคะร้องไห้เป็นน้ำตาสีแดงค่ะ ก็คือเป็นสีเลือดเลยนะ นี่ว้ายน่ากลัวชะมัดเลยอะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มาที่ตรงไอเทมค่ะ แล้วก็มาที่หัวนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้เชือกนะคะในการเชื่อมหัวกันเนาะเดี๋ยวดูนะ อันนี้นะคะทุกคนกดเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมา เปลี่ยนสีนะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลเนาะเพราะว่ามันคือสีเชือกนะคะ แล้วก็จะมาปรับนะคะทุกคนนี่ค่ะ ปรับได้เลยนะคะทุกคนเราจะมาทำให้เชือกกับหัวของเราเนี่ยมันเชื่อมกันนะคะให้มันเล็กลงแบบนี้เลยหุยทุกคนมันเกือบจะได้แล้วค่ะแต่ว่าปอต้องการให้มันเล็กลงกว่านี้อ่ะก็ปรับเลยนะคะประมาณนี้แล้วกันเนาะหุย น่ากลัวปะต้องเอาให้ระยะเนี่ยมันดูเป๊ะๆที่สุดนะคะว้าวหุย เฮ้ยโคตรเนียนน่ะมันเนียนมากมันดูน่ากลัวมากเลยนะคะโอ้ยน่ากลัวมากแกดูดิ และเมื่อเราได้ตำแหน่งที่พึงพอใจแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยออกจากหน้านี้เลยค่ะทีนี้นะคะปอจะมาเพิ่มความเนียนค่ะให้เรานะคะมาที่ส่วนหัวของตัวหลักนะคะแล้วก็มาที่ผมตรงนี้เลยนะจากนั้นนะคะก็จะมาเปลี่ยนสีค่ะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะทุกคนดูนี่สิคะว่ามันมีความเนียนขึ้นนะจากนั้นนะคะเราสามารถปรับสีหน้าตัวเรานะคะให้ดูน่ากลัวก็ได้เช่นกันนะคะก็ปรับเลยค่ะทุกคนแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็สามารถบินได้เลยค่ะวู้ฮู้มาแล้วหุยน่ากลัวมากเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวปอจะมาทำให้ตัวของเรานะคะเปลี่ยนท่ายืนค่ะเอาเป็นท่าที่น่ากลัวที่สุดแล้วกันนะคะก็คือเป็นท่าที่66นะคะเป็นท่าที่แบบว่า เหมาะกับหัวบอลลูนอันนี้มากๆเลยนะคะมาแล้วน่ากลัวไหมทุกคนคือถ้าเราบินน่ะอาจจะดูไม่เนียนนะคะแนะนำว่าให้เราเนี่ยอยู่เฉยๆแบบนี้นะคะดูดิอุ้ยน่ากลัวมากเลยอะตอนนี้นะคะเมืองซากุระเนี่ยมีผีบอลลูนเนี่ยลอยอยู่บนฟ้านะคะก็คือตัวเรานั่นเองนะคะโอ้โห เดี๋ยวปอจะมาซูมดูหน้าเราใกล้ๆนะดูดิ อันนี้เป็นหน้าของเรานะคะโอ้โห สยองมากเลยอะถ้าเรามองด้านข้างคือโป๊แตกค่ะดูดิเห็นปะแต่ว่าถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วก็มองจากด้านหน้าคือโคตรจะเนียนเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะส่วนเพื่อนๆนะคะก็สามารถเข้ามาลองทำตามปอกันดูได้เลยนะคะคือสำหรับเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมเนี่ยเราสามารถแต่งยังไงก็ได้นะคะทุกคนเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยปอทำเป็นโทมิเอะนะคะก็เลยเลือกเป็นผมทรงนี้นะจ๊ะเอาละค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆจะชอบกันนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะดูดิเขามองกล้องตามปอด้วยอะเห็นปะ เฮ้ย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน